สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะ วันนี้ก็ต้อนรับทุกคนเลยที่ชื่นชอบการทำขนมนะคะ แล้วก็ชื่นชอบ การขายของขายขนมนะคะ เมนูของเราวันนี้ก็คือฮอกไกโดคัพเค้กค่ะ เราจะมาสอนทำขายนะคะ ในราคาถ้วยละ10 บาท เดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปกันว่า ถ้าเราขายถ้วยละ10 บาทเนี่ยเราจะได้กำไรไหมนะคะ เรามาดูเนื้อกันค่ะ นี่ ฮอกไกโดคัพเค้ก นี่ ก็จะเป็นไส้วิปครีมนะคะ วันนี้เป็นวิปครีมแบบผงค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปลงมือทำขนมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลย ใส่น้ำมัน 35 กรัม แล้วก็นมสด 65 กรัม เสร็จแล้วเราก็เข้าไมโครเวฟนะคะ ให้นมกับน้ำมันเนี่ยอุ่น ตอนนี้เขาก็อุ่นแล้วนะคะ เราก็ออกมาคนค่ะ นมก็จะอุ่นๆเล็กน้อยนะคะ ไม่ถึงกับร้อน เราก็จะร่อนแป้งใส่ลงไปค่ะ เราจะใช้แป้งเค้กนะคะ 80 กรัม เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชา แล้วก็ผงฟูค่ะ เศษ1/4ช้อนชา ร่อนรวมกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนนะคะ เขาจะเหนียวหน่อยนะคะ แล้วเราก็ใส่กลิ่นวานิลาค่ะ ครึ่งช้อนชา ก็ไข่ไก่นะคะ อันนี้เป็นเบอร์3นะคะ 5 ฟอง เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันเลย เราก็คนจนเขาเข้ากันดีนะคะ เราก็พักเขาไว้ก่อน เราจะมาตีส่วนของไข่ขาวกันเลยนะคะ ใช้ไข่ขาว 5 ฟองค่ะ เป็นขนาดเบอร์3นะคะ ตีความเร็วกลางนะคะ พอฟองหยาบแล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ทั้งหมด 75 กรัมค่ะ แต่เราจะแบ่งใส่2รอบนะคะ อันนี้ใส่1รอบแล้วนะคะ แล้วก็ครีมออฟทาท่าค่ะ ครึ่งช้อนชา แล้วก็ตีด้วยความเร็วกลางเลยค่ะ พอเขาขึ้นฟองขาวนะคะ เราก็ใส่อีกรอบลงไปเลยค่ะ ตีด้วยความเร็วกลางค่ะ ลองเช็คดูนะคะ อันนี้ก็ยังอ่อนไปนะคะ อย่างเงี้ย ยังตั้งยอดไม่ได้นะคะ ยังตั้งยอดไม่ได้เราก็ต้องตีต่อค่ะ ใกล้ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราหรี่เป็นความเร็วต่ำนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ จะสังเกตว่าเนี่ยพอตีแล้วเขาก็จะเป็นร่อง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 แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นร่องเล็กๆแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ เป็นร่องเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ปิดเครื่องนะคะ ลองเช็คดูก่อน ขอคนก่อนนะคะ นี่ค่ะ เขาตั้งยอดอ่อนแล้วนะคะ แบบนี้ใช้ได้ เดี๋ยวเราก็ลดเป็นความเร็วต่ำนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศสัก1นาทีค่ะ เพื่อให้ฟองเขาแข็งแรงนะคะ ตอนนี้ครบเวลาแล้วค่ะ ใช้ได้แล้ว โอเค แล้วเราก็ มาตักใส่กะละมังไข่แดงเลยนะคะ เราก็คนเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนค่ะ เอาส่วนที่เหลือของไข่ขาวเมื่อสักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ เทลงไปในส่วนผสมของไข่ขาวที่เหลือเลย เราก็คนค่ะ คนแล้วก็หมุน เพื่อเป็นการตัดฟองอากาศด้วยนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะระหว่างนี้เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาตักเป็นถ้วยกระดาษแบบนี้นะคะขนาด5 เซนค่ะ เราก็ ตักเรียบร้อยแล้วนะคะก็ใส่เตาเลยค่ะเราก็ใส่เตาอบนะคะใช้ไฟ130องศาค่ะประมาณ30นาทีนะคะหลังจากนั้นเราก็จะปรับไฟขึ้นเป็น150องศาค่ะอีกประมาณ 10-15 นาทีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านนะคะตอนนี้ เค้กของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนระหว่างที่เรารอน้องเขาหายร้อนนะคะเราก็จะไปตีวิปครีมกันค่ะสำหรับแต่งหน้านะคะมาตีวิปครีมกันนะคะ วันนี้เราจะใช้วิปครีมแบบผงนะคะ100 กรัมค่ะ วิปครีมเป็นยี่ห้อดิมมี่ค่ะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็น้ำเย็นค่ะ110 กรัม เสร็จแล้วเราก็ตีเลยนะคะ เขาจะฟุ้งหน่อยนะคะ พอตีเขาเข้ากันนะคะเราก็จะ ใส่ นมข้นหวานค่ะเพิ่มความหอมมันนะคะด้วยนมข้นหวาน ก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ได้นะคะ ใส่นมข้นหวาน2ช้อนโต๊ะอันนี้ก็ช้อนโต๊ะที่เรากินข้าวธรรมดาเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตีด้วยความเร็วกลางค่ะ เราจะตีด้วยความเร็วปานกลางนะคะจนกว่าเขาจะขึ้นขาวฟูค่ะทุกคน นี่นะคะเราจะตีจนเขาเป็นริ้วๆเป็นร่องแบบนี้เลยนะคะนี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปแต่งหน้า Cupcake กันนะคะทุกคน เรามาแต่งหน้า Cupcake ของเรากันเลยนะคะนี่ค่ะ พี่แขกก็จะตัก วิปครีมใส่ถุงบีบแบบนี้นะคะแล้วก็ ใส่หัวบีบค่ะ หัวบีบที่ใช้บีบคุกกี้ปกติเนี่ยนะคะ เป็นไซส์ 1M นะคะหัวบีบ 1M หรือเพื่อนๆมียี่ห้อ มีไซส์อื่นสามารถใช้ได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะบีบลงไปเราก็จะมา เอามีดเนี่ยนะคะจิ้มไปตรงกลางแบบนี้เพื่อเป็นการนำร่องนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เจาะหัวบีบลงไปเลยค่ะ แล้วก็บีบ พอเขาเต็มแล้วแบบนี้ เราก็ วนค่ะ วนเป็นลาย อันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะว่าเราจะ แล้วก็โรยด้วยไอซิ่ง แล้วก็ตกแต่งหน้านะคะ ตอนนี้ฮอกไกโดคัพเค้กของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ รอบนี้เราจะทำได้ทั้งหมด 22 ถ้วยนะคะ ลองดูเนื้อกันนะคะทุกคน ลองมาดู โอ้ย นุ่มมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ใช้ช้อนส้อมไม่ถนัดนะคะ ลองมือเลย นี่ค่ะทุกคน เนื้อเขานุ่มนะคะ แล้วก็ หอมละมุนค่ะ หวานกำลังดีนะคะ หวานไม่มากค่ะ สำหรับคนที่ชอบทานขนมที่นุ่มๆนะคะ ฟูๆ ไม่ฝืดคอเนี่ย ลองเลยนะคะ เมนูนี้รับรองค่ะ
ต้นทุนวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ 102.90 บาทค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รวมค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าแรงนะคะ เราทำได้ทั้งหมด 22 ถ้วย ตกแล้วนะคะ ทุนอยู่ที่ถ้วยละ 4 บาท 67 สตางค์ค่ะ
นี่นะคะ ใส่กล่อง 2 ชิ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ จะเป็นกล่องที่เขาใช้ใส่แซนด์วิชนะคะ ที่ขายตามตลาดนัดอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แขกด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมมาโดยตลอดนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะคะ มีความสุขขายของดีๆเฮงๆกันทุกท่านเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย